หนึ่งในความหมายของเอย่านอกเหนือจากคำว่าปาฏิหาริย์เนี่ย KruPom ก็รู้สึกประทับใจกับความหมายที่ว่ามันเป็นดวงจันทร์ ความหมายของดวงจันทร์ที่ถ้าใครเข้าถึงมันจริงๆ คนคนนั้นต้องเกิดปาฏิหาริย์อย่างแน่นอนในชีวิต คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นดวงจันทร์ มันจะมีทั้งในวันที่เต็มดวงและแหว่งเว้าเนาะ แต่ใครก็ตามที่สามารถเห็นดวงจันทร์อันแหว่งเว้า แล้วตระหนักว่าแท้จริงแล้วมันกลมเสมอ นั่นคือเรื่องราวที่จะเข้าถึงความหมายทางจิตวิญญาณ คือเรารู้เนาะที่เราเห็นดวงจันทร์มี <laughs> แรมกี่ค่ำก็ตามมันก็แหว่งไปตาม เวลาของมันเนาะแต่ว่าจริงๆพระจันทร์ดวงจริงมันไม่เคยแหว่งอย่างที่เราเห็นเลยอ่ะ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นเป็นมุมมองที่งดงามมากๆ เวลาที่เราเห็นใครบางคนที่เขาไม่ได้ดูสมบูรณ์ หรือแม้กระทั่งดูแย่ <laughs> ดูแหว่งดูเว้าหรือไปจนถึงขาดวิ่นน่ะ ในความเป็นจริงจิตวิญญาณด้านในนั้นยังคงอยู่ ยังคงสวยงาม ยังคงเต็มเปี่ยม เหมือนภาวะที่ทุกคนมีภาวะแห่งพุทธะเนาะแต่ก็ไม่ใช่ทุกเวลาเนาะที่ภาวะแห่งพุทธะนั้นปรากฏให้ใครคนอื่นเห็น หรือแม้กระทั่งตัวฉันเองก็ยังลืมสภาวะอันงดงามนั้นในตนเองไปด้วยซ้ำไป ปาฏิหาริย์ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตระหนักได้จริงๆว่าไม่ว่าตัวเราหรือใครๆแม้ในวันที่แหว่งเว้าหรือดูไม่ดีเลยในสายตาของคนอื่นหรือแม้กระทั่งตัวฉันเอง นั่นก็ไม่ได้แปลว่าความงดงามภายในของเราจะดับสูญหรือว่าถูกทำลายไป มันจะยังอยู่เสมอ มันรอที่จะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง มันรอวันเวลาที่จะเปล่งประกาย สิ่งที่เราต้องเรียนรู้เลยคือการทำความรู้จักตัวเอง คือการกลับเข้าไปหาตนเองด้านใน คือการปลุกจิตสำนึกทางจิตวิญญาณนี่แหละพี่ป้อมถึงบอกว่าจิตวิญญาณเป็นประตูสู่ความงดงามของมนุษย์ จิตวิญญาณคือกุญแจทองคำเลยเนาะที่จะทำให้เราได้เปิดไปพบเห็นคลังสมบัติมากมายที่เราแต่ละคนมีอยู่ และมันเป็นเรื่องน่าเสียดายถ้าหากว่าคลังสมบัติเหล่านั้นมีอยู่ในเราทุกคน แต่เราหลงลืม หรือไม่รู้วิธีจริงๆที่จะเปิดเข้าไปพบกับมัน KruPom ก็เลยเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้เรื่องราวทางจิตวิญญาณ มันคือเวลางดงามที่เราจะได้กลับไปเห็นบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ภายในตัวเรา พร้อมกันนั้นเราก็เป็นโอกาสด้วยเนาะที่จะเปิดประตูด้านในเนาะที่จะไปพบความยิ่งใหญ่ของทุกๆคนเลยอะ แล้วในท้ายที่สุดความเคารพกันและกันการรู้ค่าหรือการชื่นชมกันและกันก็จะกลับมาอยู่ในสังคมมนุษย์ แต่อย่างน้อยที่สุดเริ่มต้นที่ตัวเราและนั่นก็เลยเป็นความหมายของดวงจันทร์ในนิยามหนึ่งเนาะในคำแปลหลายๆคำของคำว่าเอย่า